ปลูกขิงแดงสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือนจริงหรือ คุณผู้ชมอาจกำลังสงสัยว่าขิงแดงที่กำลังพูดถึงอยู่ใช่ขิงที่เรารับประทานกันหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะคะ แต่ขิงแดงที่ว่านี้เป็นไม้ดอกไม้ประดับ มีดอกสีแดงสดสวยงาม และให้ผลผลิตได้ตลอดทั้งปี นิยมปลูกในสวนหย่อม หรือสวนในบ้านเรือน มีการปลูกมากเพื่อตัดดอกส่งจำหน่าย และถ้าคุณปลูกได้รับรองค่ะ ว่าเงินแสนไม่ไกลเกินเอื้อม พี่สมศักดิ์บันดาล เกษตรกรเจ้าของโอบ้านสวน ในพื้นที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี คือเกษตรกรที่จะมาเผยเคล็ดลับการปลูกขิงแดงกับพวกเราในวันนี้ค่ะ ปลูกขิงแดงในสวนผลไม้ทำอย่างไร เดิมทีครอบครัวของพี่สมศักดิ์ปลูกไม้ผลอย่างมะยงชิด เงาะ ส้มโอ กล้วย แต่บางปีต้องประสบปัญหาผลผลิตไม่ออกตามความต้องการ หรือบางครั้งก็มากจนล้นตลาด จนขายไม่ได้ราคา ต่อมาพี่ชายของภรรยาได้แนะนำให้พี่สมศักดิ์ทดลองปลูกขิงแดงแซมในสวนส้มโอ เพราะการปลูกขิงแดงนั้นขั้นตอนไม่ยุ่งยาก โดยขิงแดงจะใช้วิธีการขยายพันธุ์โดยวิธีการแยกกอจากต้นที่มีอายุ สี่ถึงห้า เดือนขึ้นไป โดยขุดหลุมลึกประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ระยะห่างระหว่างต้น หกสิบ เซนติเมตร และระหว่างแถว แปดสิบ เซนติเมตร รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก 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 ผสมร่วมกับปุ๋ยชีวภาพ หลังจากนั้นนำต้นพันธุ์ลงปลูกหลุมละ สี่ถึงห้า ต้น กลบดินโคนต้นแล้วรดน้ำให้ชุ่ม ส่วนการให้น้ำจะใช้ระบบสปริงเกอร์ครั้งละครึ่งชั่วโมง
ก็เราก็ล้มลุกคลุกคลานมานะ เพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์ในการปลูก ครั้งแรกเราก็จะใช้แต่เคมี เราก็อยู่ๆมาเคมีมันไม่ไหว มันเป็นดินเป็นกรด แล้วก็หันมาใช้ชีวภาพผสมเข้าไป ครั้งแรกก็ใช้ใช้คนงานในการขุดหลุม เตรียมพื้นที่ปลูก ระยะการปลูกมันก็ประมาณ เจ็ดสิบคูณแปดสิบ ระยะห่าง เพราะว่าแถวแถวหนึ่งก็ประมาณ ห้าร่อง หกร่อง หลุมหลุมหนึ่งอ่ะขนาดความกว้างของระยะกออ่ะ เจ็ดสิบคูณแปดสิบ เซน เพื่อที่จะเราจะได้กำจัดวัชพืชได้ เพราะว่าถ้าเกิดปลูกถี่ไปเนี่ยเราจะหันตัวไม่ได้ในการกำจัดวัชพืช การตัดแต่งกิ่งที่เอาเอาใบเหลืองออกเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้มันไปแย่งแย่งแย่งอาหารจากลำต้นจากเหง้า เพื่อที่จะได้สวยงามในการขาย การให้น้ำก็ สาม วันต่อครั้ง ครั้งละ สิบห้า นาที
ส่วนเรื่องโรคและแมลงพี่สมศักดิ์บอกว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ที่ปลูกขิงแดงมักต้องเผชิญกับโรคใบไหม้ ที่สวนของพี่สมศักดิ์จะพบเป็นส่วนน้อย เนื่องจากสภาพสวนผลไม้ของพี่สมศักดิ์มีร่มเงา สามารถพลังแสงแดดได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และหากจุดที่ปลูกไม่มีร่มไม้ ก็จะขึงตาข่ายช่วยพลางแสง ขายอย่างไรให้ได้เงินแสนใช้ต่อปี กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ของพี่สมศักดิ์จะเป็นร้านขายไม้ดอกไม้ประดับ หรือผู้รับเหมาจัดสวน จะมารับซื้อถึงที่ในราคากอละ หนึ่งร้อย บาท โดยคัดเลือกขิงแดงที่มีขนาดความสูง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร รูปทรงพอเหมาะ กอละ ยี่สิบ หน่อต่อกอ และมีจำนวนดอก สามถึงห้า ดอกขึ้นไปค่ะ
หนึ่งร้อยบาท หนึ่งต่อต่อหนึ่งกอ มีรายได้ประมาณ สี่ สี่หมื่นบาทต่อเดือน อาล่าสุดนี่ก็ลงไป สามแสนบาท คืนทุนได้ในปีเดียว
อย่างไรก็ตามพี่สมศักดิ์ยังฝากข้อคิดถึงการเป็นเกษตรกรว่า นอกเหนือจากความตั้งใจแล้ว การสังเกต การทดลอง และการตลาด สามสิ่งนี้จะเป็นบันไดก้าวสำคัญ ที่ทำให้เส้นทางสายเกษตรประสบความสำเร็จ และไปสู่เส้นชัยได้อย่างที่มุ่งหวังค่ะ